จากคลิปก่อนนะครับก็คือ Unbox Hoka Mach X นั้นถือว่าเป็นรองเท้า Hoka รุ่นแรกที่ผมเอามารีวิวในช่องนี้เลยนะ แล้ว Hoka ก็เข้ามาอีกแล้วนะ ไหนๆมาแล้วก็เอาให้สุดไปเลยไปสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ผมจะนำรองเท้าที่เรียกว่าเป็น super shoes นะครับหรือว่ารองเท้าแข่งขันนะครับ รุ่นท็อปสุดเลยของแบรนด์ Hoka นะครับ นั่นก็คือ Hoka Rocket X 2 นั่นเองนะครับ เอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ก็ช้าไปหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ามันออกมาน่าจะสัก สามสี่ เดือนได้แล้วไหมอ่ะเออนะ ก็ยังไงอ้อต้นคลิปก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ พี่กอล์ฟนะครับจากเพจเรียนรู้รันนะครับ เรียนรู้รันที่โหคุยกันแล้วแกก็บอกว่ามึงต้องลองจริง คู่นี้คือสุดของกูแล้วนะ คู่นี้คือแม่งโคตรเจ๋งเลยโคตรดีเลยอ่ะแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วกันครับพี่นะ ฝากด้วยเนาะใครที่ชอบแบบว่าการรีวิวที่แบบดิบๆ สั้นๆ ตรงไปตรงมาคล้ายๆผมนี่แหละ แต่อาจจะไม่ได้บ้องๆเหมือนผมนะ แต่เป็นเพจที่สรุปง่ายๆนะครับ แล้วก็อัปเดตกันง่ายๆ รีวิวกันง่ายๆ เข้าไปกด follow ติดตามได้เลย เรียนรู้รันนะ ผมขึ้นให้แล้วนะ ขอบคุณนะครับพี่ก๊อฟขอบคุณจริงๆครับ เพราะผมคงซื้อไม่ไหวนะคู่นี้ โอเค เข้าเรื่องเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Unbox นะครับ แกะกล่องเล่าเรื่อง ก็ช้าไปนิดนึงแหละ อย่างที่ผมบอกมันออกมาน่าจะสัก สามสี่ เดือนแล้วมั้งเนาะตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยผมไปลองนะ ไปลองในช็อปตอนนั้นของ Rev Runner เนาะเข้าไปลองช็อปปุ๊บก็ โอ้โหแม่งใช่เลย คือแบบทั้ง feeling upper ทั้งโฟม ทั้งการเดินความนุ่มความ smooth อะไรคือชอบหมดเลย ติดตรงที่พลิกมาเจอราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ โห ไอ้บ้าเอ้ย ไม่ไหว ก็เลยแบบเออให้มันอยู่ตรง shelf ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ยกเว้นถ้ามีสปอนเซอร์ใจดีใจดีนะ ส่งมาให้ก็ค่อยว่ากัน อันนี้ก็เหมือนกันนะ ขอบคุณพี่ก๊อฟอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าตัว Rocket X ซึ่งผมเชื่อว่าผมน่าจะเป็นช่องสุดท้ายเลยนะครับ ที่เอารุ่นเนี้ยมาเล่าให้ฟังว่าสเปคมันเป็นยังไงเนาะก็ขอทำหลายๆคลิปแล้วกันนะ ช่องน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยอ่ะก็เอออยากให้มีคลิปเยอะๆนะอ่ะไปดูกันว่าสเปคมันเป็นยังไงบ้างเนาะดูซ้ำหน่อยแล้วกันครับ เรามาเริ่มจากตัว upper นะครับ โอ้โห อันเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าผมไปลองตอนที่มันเปิดตัวใหม่ๆไปลองนี่คือชอบเลย ไม่รู้โรคจิตหรือเป็นอะไรกับ upper แบบนี้เนาะเขาเรียกว่าเป็น upper แบบเอ่ออะไรวะ ขอดูก่อน โคตรพร้อมเลย Technical Syn Syn อะไรวะเนี่ย Technical Synthetic Mesh นะครับ ก็คือเป็นวัสดุอ่า Synthetic ก็คือสังเคราะห์นั่นเองนะครับ เป็นแบบ Mesh นะครับ ที่ผมบอกว่าผมชอบแบบเนี้ยก็คือลักษณะมันจะเป็นแบบเนี่ยโปร่งแสง เป็นเหมือนคล้ายๆผ้าใบผ้าอะไรล่ะผ้าใบนะครับ โปร่งแสงเป็น mesh นะครับ ซึ่ง ผมชอบอะอย่างที่มันอยู่ในมันจะคล้ายๆกับในพวก motion wrap ใน ASICS อย่างเช่น Metaspeed Edge Plus Sky Plus รวมไปถึงรุ่นใหม่ที่เพิ่ง unbox ไปเนาะก็คือ Magic Speed สามเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยซึ่ง มันเป็น upper ที่ผมแบบเออชอบอะมันเบาบางแล้วก็ เย็นสบายเนาะมันโปร่งจริง มันรู้สึกใส่แล้วสบายแล้วเบาแล้วก็เข้ารูปกับเท้าเราได้ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้น วัสดุอันเนี้ยอะไรนะ Technical Synthetic Mesh เนี่ยโอ้โหดีแล้วก็โปร่งแสงมากเลยอ่ะดูสิ เรียกได้ว่าใส่ถุงเท้าอะไรก็จะเห็นถุงเท้าสีนั้นนะถุงเท้าดำก็ดำถุงเท้าชมพูก็ชมพูเนาะก็เป็นวัสดุที่ผมโอเคมากสำหรับ upper นะตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้วก็ถ้ามองไปเห็นด้านในอะครับมันก็จะมีเป็นแบบขึ้นเป็นโครงเนาะ เป็นแผ่นที่ล็อกข้อเท้าอยู่ด้านในอะครับอ่าขึ้นเป็นหนังๆข้างในมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบสักหลาดเนาะกำมะหยี่นิดนึงขึ้นเป็นโครงเพื่อโอบกระชับตัวหลังเท้าเรานั่นเองทั้งด้านเท้าด้านเอ้ยข้างเท้าด้านในแล้วก็ข้างเท้าด้านนอกเนาะขึ้นเป็นโครงเห็นไหมเอ่ย เออนะ ซึ่งดีมากๆนะครับ มาถึงเชือกนะครับ เชือกเขาก็จะเป็นเชือกแบบ วัสดุอะไรโพลีเอสเตอร์เนาะเป็นเชือกแบบทั่วๆไปนั่นแหละ แต่ลองผมได้ลองวิ่งสั้นๆ แล้ววันนี้ประมาณ สาม โลเนาะก็เป็นเชือกที่ดีมัดแน่นนะครับ แล้วก็ความยาวกำลังดีนะครับโอเคเลย ลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบบาง แต่ว่ามีการเนี่ยเป็นโครงยึดติดกับตัวรองเท้าไปเลยเนาะผมชอบนะ ลองอ่า ลิ้นรองเท้าที่มันยึดติดกับตัวตัว upper หรือว่าตัวรองเท้าเนี่ยเพราะมันทำให้แบบไม่เคลื่อนไหวไม่น่ารำคาญนะครับ แล้วก็ลิ้นเป็นแบบบางนะครับ เว้านี่กรีดเว้าตรงนี้ข้อเท้าด้วยนะครับ น้ำหนักเบามากๆเลย มีการเจาะรูระบายอากาศเรียบร้อยนะครับ ส่วนบริเวณ heel counter นะครับ ก็จะเป็นแบบนิ่มๆ นิ่มเลยอ่ะเออนิ่มเลยนี่นิ่มอย่างนี้นิ่มแบบเหยียบส้นได้เลยอ่ะนะแต่ลองใส่มาแล้วล็อกข้อเท้าดีขนาดเนี้ยไซส์ over ผมไปเยอะนะเพราะว่าคู่นี้เป็นไซส์ สิบ ยู เอส ปกติที่ผมไปลองถ้าเป็นรุ่น Rocket X นะ ผมคิดว่าเท้าผมที่ใส่น่าจะแบบสบายๆก็คือ เก้าจุดห้า ก็คือบวกมาหนึ่งแล้วล่ะ แต่อันนี้คือบวกมาอีก เพราะฉะนั้นมันก็ใหญ่กว่าเท้าผมปกติ เอ้ย ใหญ่เกินกว่าปกติแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีปัญหาเรื่องส้นหลุดเลย คือผมว่าไอ้ตัวบริเวณ heel collar ครับ มันจะมีตัวเนี้ย นูนๆนะครับ ล็อกข้อเท้าอยู่ แล้วก็ถึงจะเป็นแบบบางไม่ได้ขึ้นเป็นโครงเป็น cup นะ แต่ว่าล็อกข้อเท้าดีมาก อันนี้การันตี แล้ววัสดุข้างในนี่คือแบบเป็นเหมือน Alcantara สักหลาดแบบพรีเมียมเลย ชอบมากๆนะครับ มาถึงพระเอกของเจ้าตัวรองเท้า Hoka Rocket X 2 นะครับนั่นก็คือ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนั่นเองนะครับพื้นโฟมชั้นกลางเนี่ยเป็นโฟมที่เป็น PEBA Base นะครับใน Hoka ก็จะเรียกว่าเอ่อ Profile X นะครับซึ่งผมชอบมากอย่างที่บอกไว้นะครับว่าก่อนหน้าเนี่ยที่ผมไม่ค่อยถูกจริตกับรองเท้า Hoka เท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่ามันแน่นๆ firm ๆอ่ะไปลองพวก Carbon X ตระกูล Carbon X ทั้งหลายเนี่ยนะโหรู้สึกว่ามันแบบ เหมือนเป็นกระดานอ่ะเหมือนวิ่งบนกระดานแข็งๆทื่อๆอ่ะแล้วก็อย่าง Rocket X รุ่นแรกก็เหมือนกันทื่อๆคือแบบไม่ไหวอ่ะแต่พอมาเป็นโฟมตัวเนี้ยรุ่นใหม่นะครับ Profile X เนี่ย คือมันนุ่มเลยเออมันนุ่มผมบีบให้ดู มันนุ่มจริงนะนุ่มแบบ นุ่มเลยอ่ะและอย่าง Hoka Mach X ที่ผมรีวิวไปอ่ะว่าชอบแล้วนะคือมีตัว PEBA แค่ข้างบนนะก็ยังนุ่มเลยและนี่ PEBA ทั้งอันเออเพราะฉะนั้นแบบ โหชอบมากสำหรับโฟมตัวนี้จริงๆเริ่มหลงรัก Hoka เข้าไปแล้วนะทุกวันนี้อ่ะค่อยว่ากันสำหรับ Stack Height นะครับของเจ้าตัว Hoka Rocket X 2 นะครับก็คือส้นด้านหลังนะครับจะมีความสูง สามสิบเก้ามิลลิเมตรนะครับด้านหน้า สามสิบสี่มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็น drop ห้านะครับ drop ห้าก็เป็น drop ที่ ค่อนไปทางต่ำแล้วกันนะก็คือไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็ รูปทรงนะครับก็จะเป็นแบบ Meta Rocker นะครับเนี่ยเออเป็นทรงกลิ้งไหลๆเลย คือนอกจากทรงเชิดๆแบบ Meta Rocker เห็นไหมเอ่ยอ่าเนี่ยเชิดใช่ไหมสังเกตว่าไอ้ตรงบริเวณตรงเนี้ยมันก็จะโค้งๆนะเพราะฉะนั้นมันจะลื่นอ่ะ มันจะ smooth อ่ะอย่างที่ผมลองดีดตัว Xtep หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ เนอะอันนั้นคือแบบปั้งปั้งแบบทื่อๆอ่ะคือกลิ้งกลิ้งจัดแต่อันนี้มันเหมือนแบบไหลๆอ่ะ ผมไปลองเดินลองวิ่งก็รู้สึกนะครับว่ามันไหลๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสเปคของเจ้าตัว โฟม midsole นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านล่างเออลืมไปโทษไม่ใช่ด้านล่างดิตรงกลางนะครับก็จะแทรกแผ่นคาร์บอนแบบเต็มผืนมาให้อีกเช่นเดียวกันนะครับ มาถึงจุดต่อไปนะครับนั่นก็คือพื้นโฟมชั้นนอกนะครับหรือว่า outsole นั่นเองนะครับ สำหรับ outsole ของ Hoka Rocket X 2 นะครับก็จะเรียกว่าเป็น Zonal Rubber Placement นะครับ Zonal Rubber ก็คือเป็นยางที่จะแปะตามจุดนะครับเฉพาะจุดที่สำคัญสำคัญนั่นเองก็คือเป็นชื่อของของแบรนด์เขานั่นแหละก็จะมีอยู่ด้านหน้าแต่ก็คือให้มาหนานะ ให้มาหนาเหมือนกันเออให้มาหนาแล้วก็เยอะแล้วก็มีจุดสำคัญด้านหน้าเต็มๆนะครับแล้วก็ด้านท้ายซ้ายขวานะแล้วก็ตรงบริเวณตรงกลางนะครับก็จะเปลือยนิดเดียวเองอะแค่ช่วงนี้เองที่เปลือยนะครับแล้วก็มีการซ้อร่องแบบขนาดใหญ่มากนะซ้อร่องขนาดใหญ่ลึกเลยแล้วก็เป็นให้เห็นแผ่นคาร์บอนแข็งๆเลยนะครับเต็มผืนเป็นแผ่นคาร์บอนใหญ่ๆเลยอ่ะให้เห็นความดุความพุ่งอ่ะสมชื่อ Rocket เนาะก็คู่นี้ผมว่าไม่รู้ว่าแกใช้มาเท่าไหร่แล้วอ่ะพี่ก๊อฟ กี่โลแล้วไม่รู้นะก็ พื้นผมว่าก็ไประดับหนึ่งนะอ่ะผมอาจจะด้วยความที่หลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้แบบใช้รองเท้าคู่ไหนยาวๆมากนะครับก็เลย ไม่ค่อยเจอพื้นที่แบบอาจจะไปๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามให้แล้วเดี๋ยวขึ้นเป็นข้อความให้แล้วกันนะครับอ่ะแต่พื้นก็จะประมาณนี้เนาะ เออแต่ก็ก็ทนแหละเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวโปรไฟล์เนี่ยที่เป็น PEBA ผมว่ามันอาจจะนุ่มๆด้วยแหละแต่ว่าไอ้ตัวยางมันก็ให้มาเต็มนั่นเองนะครับ สำหรับน้ำหนักของเจ้าตัว Rocket X 2 นะครับก็ตามสเปคเขาบอกว่าเท่าไหร่อ่ะสองร้อยยี่สิบสี่เหรอ โทษนะครับสองร้อยยี่สิบหกกรัมเออแต่ว่าคู่นี้เป็นสิบ ยู เอส นะครับผมลองชั่งกับเครื่องของผมเนี่ยเครื่องแบบจีนๆเนี่ยก็สองร้อยยี่สิบสี่กรัมเอาเป็นว่ามันก็อยู่ที่น้ำหนักประมาณสักสองร้อยต้นๆก็เป็นน้ำหนักที่ดีครับไม่ได้หนักแน่นอนเป็นน้ำหนักที่เบาเลยแหละแค่สองกรัมเอ้ยไม่ใช่สองกรัมสองร้อยกรัมก็คือสองขีดกว่าๆเนี่ยผมว่าโอเคนะสำหรับรองเท้าที่เป็น super shoes นะครับแล้วก็โฟมหนาๆขนาดเนี้ยผมว่ามันทำน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวไปลอง on feet ให้ดูสักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับความรู้สึก สวมใส่ว่าเป็นยังไงนะครับ ไป เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้มาลอง on feet นะครับสวมใส่เจ้าตัว Hoka Rocket X 2 นะครับ จริงๆไม่ใช่ครั้งแรกนะอย่างที่ผมบอกเคยทดลองในช็อปในร้านมาแล้วล่ะก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะเพราะฉะนั้นอันนี้มาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะผมยืนให้ดูก่อน ยืนให้ดูนี่คือเห็นชัดๆเลยว่าหน้าเชิด Meta Rocker เห็นไหมครับหน้าเชิดลอยๆเหมือนตัว Xtep เลยนะ Meta Rocker เหมือนกันแต่ Xtep เนี่ยพอกลิ้งไปปุ๊บมันแข็งๆอ่ะกลิ้งแล้วชวนกลิ้งต่อชวนเร็วอ่ะแต่เนี่ยคือมันมันแบบ feel ไหลๆมากกว่าคือแบบมันได้ความ smooth ด้วยโฟมโฟมอะไรเราด้วยตัวโฟม Profile X ด้วยนะครับที่ผมว่ามันละมุนเท้ากว่านะครับขณะที่หน้ามันเชิดมากนะ หน้าเชิดแบบเชิดแบบชนิดที่ว่าผมว่ายืนเนี่ย มันจะค่อนข้างเอนไปข้างหลังด้วยซ้ำเพราะว่าหน้ามันเชิดจัดนะครับแต่เวลากลิ้งตัวไปเนี่ยมันให้ความรู้สึกนุ่มละมุนอะคือมันจะไหลอะมันไม่ใช่แบบกลิ้งกูกูเหมือนอย่างใน Magic Speed สองอะไรเงี้ยอันนี้มันจะดูแบบ feel ไหลๆนะเออเนี่ยเดินแล้วไหลๆห้องแคบไปนิดนึงนะมันก็เดินได้แค่เนี้ยนะครับโอเคมันจะแบบไหลๆยิ่งถ้าลองปักตรงบริเวณ forefoot ปลายเท้านะแล้วก็ ส่งไปอย่างเงี้ย เรายิ่งรู้สึกเลยว่ามันโอ้โหมันไหลมากเพราะว่าโทษนะครับ ตรงบริเวณจมูกเท้าอะเออตรงเนี้ย วงไว้ให้เนาะมันจะแบบโค้งๆด้วยอะเออเพราะฉะนั้นเวลาลงเท้าแล้วไปข้างหน้าเนี่ยเออมันจะกลิ้งส่งเลยอะไหลเลย เนาะ รวมไปถึงบริเวณ upper ตัว upper อย่างที่ผมบอกอะ upper ลักษณะเนี่ยผมชอบอะคือมันเบาบางแล้วก็ เข้ารูปอะเออเข้ารูปกับเท้านะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าเป็น upper ที่มันระบายอากาศได้ผมว่าสุดยอดแหละนะตัวนี้แล้วก็เรื่องไซส์เออเรื่องไซส์อันนี้ผมก็ได้ทดลองนะครับจริงๆถ้าเป็นเท้าปกติอะผมว่าสามารถใส่ตรงไซส์ที่เคยใส่แทบทุกยี่ห้อนะเพื่อนๆใส่ยี่ห้ออะไรก็ใส่ ไซส์ไหนก็ใส่ไซส์นั้นได้เลยแต่ถ้าเท้ากว้างผมแนะนำว่าบวก ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง ไปเลยก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ย เท้าวัดได้จริงๆก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดสอง ยี่สิบหกจุดสาม ความยาวนะแต่ผมคิดว่าถ้าผมจะใส่ ตัวเนี้ยเออผมใส่ เก้าจุดห้า ยู เอส เลยนะครับจริงๆ เก้า ยู เอส ผมก็ใส่ได้นะแต่ก็อาจจะรู้สึกว่า มันวิ่งแล้ว หน้าเหลือเยอะแหละแต่พอวิ่งแล้วมันอาจจะแบบเหมือนเท้าไหลๆไปชนปลายเท้าไปนิดนึงอ่ะเพราะฉะนั้น เก้าจุดห้า น่าจะพอดีมากกว่านะครับความนุ่มของโฟม midsole นี่สุดยอดเลยนุ่มจริงอ่ะย่ำให้ดู ย่ำหลังให้ดูก็ได้อ่ะ หาโฟกัสก่อนอ่ะ อือหือ อืมดูดิ คลึงให้ดูอ่ะ คลึงให้ดู คือนิ่มมากอ่ะนุ่มแล้วแบบไม่ได้เป็นนุ่มยวบนะครับนุ่มแล้วมันมันแบบ มีความ เด้งๆด้วยอ่ะเออ เนาะคือ feel ผมว่าผมอาจจะติดอย่างที่ผมบอกอ่ะผมติดชอบรองเท้านุ่มๆไง feel โฟมเนี่ยมันให้ชวนอารมณ์ผมนะสำหรับผมส่วนตัวนะผมว่ามันคล้ายๆกับ FuelCell ใน New Balance เหมือนกันเนาะเป็นแบบอย่างเงี้ยนุ่มๆยืนๆนุ่มเลยแหละเออนุ่มเลยแต่ว่าความยวบเนี่ยเออดู ความยวบก็ เขาเรียกอะไรมันไม่ได้ยวบอะครับมันมันยุบตัวดีกว่ามันนุ่มจัดเนาะมันจะคล้ายๆกับ FuelCell นั่นแหละแต่ FuelCell มันจะรู้สึกยวบมากกว่านี้อันนี้จะแบบยุบๆแล้วก็คืนตัวได้เร็วนะครับเหมือนโช้คอัพแหละลงแล้วบึ้งเลยเออแต่นุ่มมากจริงๆนะครับลองดิวดู บริเวณเนี่ย ตัว heel counter เนาะ heel collar คือบางนะแต่มันกลับล็อกข้อเท้าดีนี่ขนาดแบบเออ oversize แบบไปเยอะอะสำหรับเท้าผมนะแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาเรื่องการล็อกข้อเท้าเลยวันนี้ได้ไปลองมาประมาณสักสามโลกว่าๆก็ อย่างเอาอะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรนะอย่างเอาอะโอ้โห กลิ้งไหลเนาะเอาแค่นี้ก่อนเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอยากลองยาวๆมากกว่านี้เนาะก็คือกลิ้งไหล smooth นุ่มสบายมั่นคงด้วยเออเท้าผมอะ ล้มในด้านขวานิดนึงนะแต่ว่า เนี่ยให้ดู คือ ตัวโฟมนุ่มก็จริงนะครับรวมไปถึง upper เนี่ยที่มันแบบบางๆนะแต่ว่าพอเรารัดเชือกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับรัดเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวบริเวณตรงเนี้ยที่ผมบอกอะมันมีการออกแบบขึ้นโครงมาตรงเนี้ยมันโอบอุ้มตัวหลังเท้าเราดีมากเลยเพราะฉะนั้นลองวันนี้ขนาด oversize ไปเกินนะนี่บวกไปน่าจะสักวัน หนึ่งจุดห้าสอง เลยนะยังรู้สึกว่าส้นไม่หลุดเลยเอออย่างเทียบกับเมื่อก่อน Adios Pro สามเนี่ยผมว่าไอ้ตัวนั้นยังส้นหลุดมากกว่าเลยเพราะฉะนั้นดีมาก เออ ชอบแหละ นี่บอกข้อเสีย spoil spoil คลิป อี พี สองก่อนเลย ข้อเสียข้อแรกเลย ราคานะที่ทำให้ไม่ได้เป็นเจ้าของมันสักที เนาะถ้ามีโอกาสก็ คู่นี้แหละใช่เลยนะครับเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปอีกอีกนิดนึงแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ ถ่ายทำกันตอนตีหนึ่งผมก็จะเสียงเอื่อยๆเหนื่อยๆกันนิดนึงนะง่วงละโอเคครับ และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการ on feet นะครับสวมใส่นะซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าผมได้มีโอกาสไปลองที่มันตรงไซส์แล้วอ่ะที่ช็อปนะครับก็ชอบอ่ะเออชอบมากเป็น super shoe คู่หนึ่งที่ผมว่ามันจริตมันถูกจริตกับผมแน่นอนอ่ะคือทั้งความนุ่มการวิ่งที่มันมันลื่นไหลอ่ะนะก็คืออย่างที่บอกว่าวันนี้เอาไปลองประมาณสัก สามสี่ โลแล้วล่ะก็รู้สึกว่าเออรู้สึกดีมันสัมผัส มันดีตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดตัวที่ไปลองเลยแหละมันไม่ดีอย่างเดียวเลยก็คือเรื่องราคานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งแบบสักโหวิ่งเยอะๆได้ไหมพี่ก๊อฟยืมหน่อยเนาะอาจจะสักสิบ สิบโลพอละอ่ายี่สิบโลเต็มที่คงไม่ถึงหรอกไม่มีเวลามีรองเท้าต่อคิวอีกเพียบนะก็เดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วก็มาเล่าให้ฟังถึงความรู้สึกของการใช้งานในคลิปหน้าแล้วกันเนาะก็อย่ารำคาญแล้วกันนะครับถ้าใครที่ดูมาแล้วก็ข้ามๆไปก็ได้ผมก็อยากมาโม้ให้ฟังเฉยๆนะแต่ว่าถ้าใครอยาก ฟังความรู้สึกนะครับในฐานะของคนที่วิ่งไม่เร็วอ่ะวิ่งเฉลี่ย pace เจ็ด pace แปดเนี่ยแล้วรู้สึกยังไงกับมันบ้างเนี่ยเดี๋ยว อี พี สอง ผมเอามาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันนะครับกับเจ้าตัว hoka Rocket X 2 นะครับก็ เอาเป็นว่าเอาแค่ความรู้สึกแรกนะตอนเนี้ยผมกล้าพูดเลยว่ามันเป็น Super Shoes อีกคู่หนึ่งที่ ไม่ไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะแต่บอกว่ามันมันน่าจะเข้ากับผมมากที่สุดอีกคู่หนึ่งเลยล่ะเออชอบมากเลยจริงๆเดี๋ยวไปลองดูก่อนแล้วมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับแล้วก็หากถูกใจก็ หมายถึงว่าถูกใจผมนะก็ฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ บางครั้งก็ดีบ้างไม่ดีบ้างช้าบ้างเร็วบ้างอย่างเงี้ยโอ้โหออกมา สามสี่ เดือนแล้วเพิ่งเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่า ซื้อไม่ไหวจริงๆเนาะซื้อไม่ไหวจริงๆเนาะก็ได้เนี่ยแหละรุ่นพี่ที่ใจดีนะครับส่งมาเล่าให้ฟังก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเอามาเล่าอีกทีหนึ่งแล้วกันครับว่ารู้สึกยังไงชอบไม่ชอบอะไรกับมันบ้างหลังจากได้ลองวิ่งจริงจังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ มาช้านะแต่ก็ ก็ช้านั่นแหละเออก็อะไรวะ